เราเหมือนสิว่าเราหยอกบ่ได้ผมก็หยอกแม่ขึ้นไปซื้อได้นะคันคันผมให้ผมก็สิบ่ยิ้มบ่หัวไปส่วนเมียข่อยเคลียร์ให้เจ้าได้แล้วว่าสิ
หายกันบอก
หายกัน
ฟองเบิดเงิน
บ่เครียดดอกเรื่องสำนีนึง มันก็น่าใหญ่อีหลีเนาะ ว่ามันเรื่อง น่าใหญ่นี่มีประโยชน์เด้พี่น้องเมื่อใดคนหลายๆนี่คือจังอยู่บุรีรัมย์วัดศรีสะแลดนี่ ผมยืนทั้งเวทีนี่แนมมาเป็นกิโลกันนี่เฮ็ดเถอะเลยบ่ให้คนสงสัยยากคันแม่นผู้อื่นนี่เขาก็สิสงสัยกันอยู่ที่แม่นผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่เขาก็สิว่านี่เนาะ แต่คันผมได้ยืนออกไปทั้งเวทีนี่เพ้อเวอร์อยู่ มาส่งดาวมาเข้ากลุ่มไป หกพันหกร้อย คนนี่ แฟนคลับใจก็ร้อยคือว่าหลายแท้แฟนคลับผู้นั้นผู้นี้แม่แฟนคลับลูกสาวลูกชายผมคู่จินคู่แท้แต่ละคู่นี่มูเจ้ากลุ่มไป
เออ ก็อยู่กลุ่มนอก
อยู่กลุ่มนอกบ่ได้ดิมูเจ้าสิมาเป็นชนกลุ่มน้อยบ่ได้อยู่ในประเทศนี่ต้อง
เออ
ฮอด เขาถามว่าถั่วยอีเลิงคือหยังมูเจ้าฮู้จักถั่วยอีเลิงบ่ ซ้ำเทาเนี่ยถั่วยใหญ่เนี่ย
โอ้ย ซ้ำเทาคนนะ
ฮู้จักบ่ซ้ำเทาบ่ฮู้ตกไกลไปอีกก็นั่นอีกติ
ไกลไปอีก
ได้แต่ว่าห้อนบ่ครับ จนว่าจะเดือดก็บอกว่า
ดาดดาดบอก
นางลวกไข่เหรอ
โอ้ไข่ออนเซ็นนั่นเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ฉีดควันหอมๆ
เขาสุภชัยครับน้องตายนี่พี่ที่นี่ต้องโดยเฉพาะแฟนครับน้องตายมือนี่ต้องเข้ามาได้เพราะเป็นมือเปิดอัลบั้มของเขาเขาสิร้องเพลงนี่สดๆหน้าเวทีมือแรกกับตั้มสุภชัยนี่เคสมีหลายเติบอยู่เด้แฟนคลับตั้มกระได
บ้านหักอาด
แต่ว่าอย่าเสยเด้อมูเจ้าจะเป็นชนกลุ่มหน่อยอย่าจะไปหาว่ามูข่อย support กันอยู่แล้วอันนี้เป็นกลุ่มอันใจกันลอยเด้ถึงเวลาแล้วมูเจ้าเข้ามาแล้วก็แสดงโตพร้อม หกพันแปดร้อย คนนี่เข้ามากดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม คันมูเจ้าเข้ากลุ่ม หกพัน นี่ข่อยแจกลูกน้องเลยคนละห้าสิบบาทมื้ออื่นเช้าเนี่ย ตัวจริงไม่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่ดอกจ้าครับบ่ใหญ่ครับ โอนมือขึ้นแต่เข้ากลุ่มบ่ได้ส่งสลิปไปอีกกดลิงก์ที่ปักหมุด คุณแอนมื้อนี้คุณแอนมีสร้างเด้พี่น้อง มื้อนี้คู่จิ้นอ่า เอหยังนี่
เอ เอ็น
เอ เอ็น มูเจ้าหอมแน่หอมแน่หอมแน่
เอ็น เอ เขาเรียก
คิดคิดพ่อเอบีตั้งแต่แรกๆเนาะหอมหน่อยหอมหน่อยนี่หอมก็ก่อนนอนหน่อยหน้าพวกเขา
รุ่นมาใส่บ่
ช่วงช่วงช่วง เป็นนังสีมักสิมีบอกอาดอยู่ตลอด
เออ
อันคำว่ามานั่งกินของน้ำเอียกันเว้าหยอกกันแม่สองคนละกัน หนีดอก <laughs> สิแม่บอกอาด บ้านอาร์ตเขาไปบ้านอาร์ต
แฟนคลับอาจจะไปเรียนพบมองหันมองนี้ไรเด้อ
เพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับอาจจะไม่ใช่มีแต่แฟนคลับอะไร
ที่
กลุ่มเดียวกัน
ไปไล่บ้านบ่
ว่ามีเขาจะ
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ พฤษภาเดือนหน้าไม่มีนะจะคิดถึง
เดือนหน้าบ่มีแล้วได้พี่น้อง
พัก
เอ่อ พี่น้องรอบนี้เปลี่ยนบัญชีมาเป็นนิชนันปุริสายเด้อครับ
พร้อมเพย์บอกคนนี้
ไอ้บ่ที่มันสิเป็นซื้อผู้กันปุริสาย แต่ว่าของ ของธนาคารต่อเด้อครับนิชนันปุริสายพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อคือเดือนนี้เปลี่ยนบัญชี
กำลังสีลมละลายนะครับ
ธนาคารผูกอันธนาคารกรุงเทพพี่น้องของแม่แม่นบ่
แม่
ของแบงก์กรุงเทพมันจะขึ้นซื้อนิชนันเด้
แม่นเพราะว่ามันบ่คันได้ไปเพจเรื่องแหม
อืม เออ
เอา
พ่ออยู่หมองหันมองนี้ มานั่นพันว่าเพิ่งออก มานั่นพันว่าเพิ่งออกจากท่าผู้นี้
สาผมไม่เห็นได้ด้วยนี่ เพราะว่าหมวนเปียกแห้งหัว
คนหล่อยืนอยู่ข้างหลังมาอีกคนแล้วค่ะโอ้นี่ครับคนหล่อเต่าอา
มันก็สิอันนี้เนาะ
ได้ไปขายของ เขามา